Thuram นี่ไงครับ Thuram โอ้โห โอ้โห Thuram สวย Seedorf โอ้ย Seedorf ใช้ speed ชิ่งมาฮะ Thuram โอ้โห Thuram อย่างสูงเลย Seedorf สวยครับ ไปเลยครับ ไปครับ ลูมินิเก้ซัดเรียบร้อยฮะโอ้แล้วไม่โดนด้วย Seedorf โมฮัมเหม็ดซาร่าปานลูกนี้ โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพุงอ้วนสเตลครับ และวันนี้ผมจะมารีวิวแพ็คเก่าเล่าใหม่นะฮะ Seedorf และ Thuram ครับผม ซึ่งแพ็คนี้เนี่ยเคยเข้ามาเมื่อประมาณเกือบ 4-5 เดือนที่แล้วนะครับ ก็เคยเข้ามานะครับ และทีนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ใช่ครับ ผมไม่ได้ซื้อครับ และตอนนี้ครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Seedorf และ Thuram นะครับสำหรับ Seedorf นะครับก็มาในส่วนสูง 177เซนติเมตรครับ อายุ 31 ปีถนัดเท้าขวานะครับ เป็นการ์ดเอซีมิลานปี 06ถึง07 นะครับผม มาสไตล์ box to box นะฮะ โอเค ค่าพลังด้านในก็ ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับโอ้แต่ speed นี่ speed ก็เร็วอยู่นะ พูดถึงนะครับ <laughs> ส่วน booster ที่แนะนำนะครับ booster ที่แนะนำน่าจะเป็นไม่ defense ก็ dribbling นะครับ ไม่งั้นก็เทคนิคนะครับ ประมาณนี้ครับ skill ที่ให้มาก็ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าจะเป็น skill พิเศษอย่าง Phenomenal Pass นะครับสำหรับ Thuram นะครับ มาด้วยส่วนสูง 182 เซนติเมตรนะครับ อายุ 30 ปี ถนัดเท้าขวานะครับ เล่นให้กับทีมเนี่ยปี 01 ถึง 02 นะครับ เป็น defensive fullback นะครับ ก็คือเป็นแบ็กแบบเกมรับนั่นแหละนะครับ ก็ส่วนใหญ่ Thuram เนี่ย ผมเท่าที่ผมดูนะ เขาเอาไปเล่นแบบเซนเตอร์แบ็กกันซะมากกว่านะครับ เขาวิ่งเร็วนะครับ ก็เลยถูกจับไปเล่นเซนเตอร์แบ็กส่วนใหญ่นะครับ ค่าพลังด้านในครับ ball control ค่อนข้างดีนะครับ ลูก heading ก็ดีนะครับ defending ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ speed นะครับผม ส่วน boost เนี่ยน่าจะเป็น dribbling นะครับ โอเค แล้วก็ skill ที่เขาให้มานะครับ เป็น skill Fortress นะครับ เป็น skill น่าจะโหม่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับ let's go มาแล้วครับ เราก็อยู่ใน rank กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีมผมก็ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะ โอ้แต่ฝั่งตรงข้ามยังเดือดนะท่านผู้ชมดูดิโหยังเดือดเลยฝั่งตรงข้ามอ่ะ มาสู้สุดใจอยู่แล้ว เอาละครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยฮะฝั่งตรงข้ามนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับ เอาแล้วเขาเล่นตัวด้วยประเด็นน่ะ
Cada partido.
เอาเล่นตัว โอ้เขาเล่นตัว เอาละครับ เริ่มเกมมาครับผม บอลที่ฟิลิปลามครับเดโก้ครับกุลิต ให้ไปมูซาลาดแล้วลองส่องไกลครับ มาที่ลูมินิเก้ฮะโอ้โหแล้วไม่ถึงด้วยครับ Seedorf ครับ Seedorf ผมรอเลยโอ้โหไม่ถึงด้วยกาเบรียลไปครับ Thuram นี่ไงครับ Thuram โอ้โห Seedorf กาเบรียลโอ้โห Thuram โอ้โห เชฟเชงโก้ปั่นครับ สวยครับ ผมเกือบโดนเนย์มาร์แล้วเนี่ย
Sonríe de forma irónica. Al menos se lo toma como el
โอ้ประตูผมนับถือประตูเลยอ่ะ
Tendrán tiro de esquina, será el primero del partido.
มาเลยครับ ปั๊บโอเค ยังรอดอยู่นะ บอลมาที่โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ บอลยังเข้าทาง ผมอยู่นะ โอเค เอาเขาได้บอลว่ะ สวยครับลูมินิเก้
Esa jugada fue muy bueno defendiendo. A los equipos de hoy
ไปเลยครับแล้วผมจะลงล่างให้โอ้โหบิลลิงแฮมสวยครับ ลูมินิเก้ซัดเรียบร้อยฮะ มาดิครับ ก็มาดิครับ เอาเรื่องจัดจัด
Doloroso, realmente doloroso, justo lo que menos necesitaban en ese momento.
ฟานไดครับ
Una vez que retomaron la posesión, fueron decididos, rápidos y verticales.
กุลิต โอ้ โห
Esto es lo que tiene que hacerse cuando se juega la contra.
โอ้กาเบรียลผมขึ้นสูงมากเลยฮะ
Toma la delantera. Eso les da el privilegio de
ผมเกือบโดนเฮอร์เนสนะ
Pero no definió bien de cabeza.
เอาเรื่อง
Jugadores dentro del área estaba
เฮอร์เนสลากนี้ผมไม่แน่ใจเขา บิดเคอร์เลอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมว่าน่าจะใช่แหละ ผมเดานะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน โอเคครับมาที่โมซาร่าครับแทงมากุลิตโอ้แล้วไม่ถึงด้วยครับ ฟิลิปลามครับเนมาร์ฮะ
Y estamos 1-0.
ล้ำหน้าครับ
Asistente levanta el banderín para marcar el offside.
ปีเตอร์ชไมเคิลครับเปิดยาวครับลูกนี้ ไปที่ลูมินิเก้โคกมาให้โอ้ไม่ถึงเบลลิงแฮม เดโก้ ไปเลยครับ โอ้โหแล้วไม่ถึงเฮ้ยดูว่าได้อยู่วิได้อยู่เนี่ย ฮึบ เอา วุ่นวายจัดเลยตอนเนี้ย วุ่นวายจัดเลย
Convendría ser más rápidos
โอ้โหคาร์ลอสผมสู้สุดชีวิตไปแล้วโอ้โหเฮ้ย แล้วถึงโมฮัมเหม็ดซาร่าผมโอ้โห เจอใครวะน่ะ เชฟชิงโก้ เดโก้ครับ
Y va para adelante.
มาที่กุลิต โอ้โห อุ้ยได้อยู่ไหม โอ้โหไม่ได้ว่ะ เอาโดนเนมากระชากฮะ
Ahora Neymar.
เอาแล้วครับผมเพิ่งรีวิวฟันได้ไปนะฟันได้ โอ้โห Thuram สวย
Despeja.
สวย กาเบรียลสวยครับ กุลิต
Estuvo bien resguardado en
มูซาร่าลองหยอดขึ้นไปครับ
La manda para arriba. Ahora Batistuta.
ฟิลิปลามสวยครับยังติดฟันได้ผมอยู่
Roberto Carlos.
สวยครับ
Pelota hacia adelante.
ลูมินิเก้ บิลลิแฮม ไปเลยครับ โอ้โหแล้วไม่ผ่านด้วย โอ้โห ครึ่งแรกก็เดือดแล้วนะฮะ ผมว่าครึ่งหลังนี่จะเอายังไงเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะฮะเดี๋ยวผมตัดไปที่ครึ่งหลังเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับมาสู่ครึ่งหลังเป็นที่เรียบร้อยฮะ บอลที่เดโก้ครับเดโก้ลองหยอดขึ้นไปให้เบลลิงแฮมลูมินิเก้โอ้ไม่ถึงด้วยไม่เป็นไรครับ เอาแล้ว เบลลิงแฮมผมนอนทำไมอ่ะ มาที่ Seedorf ครับ จ่ายเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมม้วนหนึ่งสเต็ปเดโก้มาที่โมฮัมเหม็ดซาร่าแล้ว double touch กุลิตโอ้โหล้ำหน้า ปีเตอร์ชไมเคิลครับ เปิดขึ้นมาติดฟานได้ผมหรือไม่โอ้โห โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยครับ โมซาร่าลองแทงขึ้นมาครับโอ้โหลูกนี้ ถ้าผมไม่เข้าท่านผู้ชมด่าผมแน่นอน ด่าเถอะครับโอ้โหกูยิงไม่เข้าจริงว่ะ <laughs> ท่านผู้ชมเขาไม่ด่าหรอกเขาท่านผู้ชมผมใจดีไง ใช่ไหมล่ะผมรู้ เบลลิงแฮมลองส่องไกลครับลูกนี้โอ้โหแล้วเหินไปเลยครับ ผมทำเพื่ออะไรวะ เอา Seedorf โอ้ย Seedorf ใช้ speed ชิ่งมาฮะ ไปที่โมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็ชากลูกนี้ เปิดเข้าไป โอ้โหกุลิต อะไรของเขาวะหน้า มาที่กาเบรียลครับ Seedorf แยกมาได้ครับ ปั๊บ ลูมินิเก้ทำไมออกมาฝั่งนี้ ผมไม่รู้ double touch ซัดลูกนี้โอ้โหเหินอีกแล้ว อะไรของเขามาหน้า โอ้แล้วทำไมลูมินิเก้ผมเป็นอย่างเงี้ยคนอื่นผมไม่รู้เป็นไหมนะแต่ของผมแบบเป็นอย่างนี้บ่อยมากครับโดยเฉพาะ เพราะผมคิดว่ามันติด skill Rising Shot มากเกินไปนะครับบอลก็เลยเหินนะฮะ ผมคิดไว้แบบนั้นเลยนะ เขาเปลี่ยนตัวออกแล้วท่านผู้ชม เขาใครมาลงวะเนี่ย กาตูโซ่เหรอ เอาเรื่องไหมเนี่ย ผมว่ามันถึงเวลาที่โยนครับกับ เดวิดวิยาผมต้องลงแล้วล่ะ เปลี่ยนใครดีวะมา เป็นอลอนโซไหมอลอนโซเอามา DMF 2ตัวเลยนะครับโอเคมาก็เปลี่ยนตัวเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งผมแล้วก็ทั้งฝั่งตรงข้ามนะครับ โอ้ผมแบบอลอนโซโอ้โห
Casa Pía tiene opciones disponibles en el banquillo, si eso es lo que están contemplando.
เบลลิงแฮม คาร์ลอสครับดักบอล
Buena pared.
Thuram โอ้โห Thuram อย่างสูงเลย เฮ้ยเฮอร์นิส ฟิลิปลามกาเบียล Thuram โอ้โหสวย
Saque de meta.
โอ้ยผมเกือบโดนน่ะ เมื่อกี้ ไปแล้วครับบีย่าเปิดขึ้นไปครับโอ้โหและไม่ถึงเบลลิงแฮมฮะเอาเขาแย่งกันเอง คาร์ลอสไปที่เบลลิงแฮม ไปที่คาร์ลอสครับคาร์ลอส เปิดเข้ามา เอา <laughs> และ Seedorf ผมไปอยู่อะไรตรงนั้น Thuram สวยครับ มาที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮม จ่ายมาที่โยนครับ อุ้ยไม่ฟาวด้วยอาจารย์ โอ้ Seedorf สวยครับ ไปเลยครับ มาที่โยนครับซาร่าโยนครับบิยาล้ำหน้าอยู่ อะไรของเขาครับนั่น
El partido está por llegar a su fin tras un gol solitario. Creo que lo están jugando
คาร์ลอสสวยครับ
Dar un mensaje bien claro.
ไปที่เบลลิงแฮมแทงขึ้นมาบิยา ว่าไงโอ้โหทำไมขึ้นเขายังเซฟ
Qué buena tajada del guardameta.
โอ้โหบิยาผมอ่ะ
Enormes reflejos para reaccionar.
ได้เวลาลูกสูตรลูกเปิดลูกโหม่งแล้วนะท่านผู้ชมนี่ตามนี้เลยนะแล้วก็ปรับเล็กน้อยครับแล้วก็สายก้อยอย่างนี้เลยนะนี่ครับปั๊บโอ้ยรอบนี้ไม่เข้าว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เปิดยัดเลยนะ นี่ครับโอ้โหแล้วไม่โดนด้วย Seedorf โมฮัมเหม็ดซาร่าปานลูกนี้โอ้ <laughs> ซาร่า นายทำอะไรวะเนี่ย
Neymar. Y lo vio venir.
รั่วเลยท่านผู้ชมโอ้โห ผมรั่วกับซาร่าผมจัดเลย <laughs> มันทำอะไรของมันวะน่า
Se ha mantenido a veces
โอ้สกอร์นี้ก็จบไปที่1ประตูต่อ0นะฮะจบไปแล้วนะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับโอ้ Seedorf และ Thuram ครับผมบอกเลยดูเดือดมาก โอ้ผมแบบผมอึ้งอ่ะแบบทำไมซาร่าหรืออะไรพวกนี้มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่า พูดถึงเกมรับนะฮะเกมรับเนี่ย Seedorf เนี่ยใช้ความเร็วเนี่ยกระชากเข้าไปได้นะครับแล้วก็ตัดบอลได้นะครับ Thuram เนี่ยจะเป็น defensive fullback ใช่ไหมครับก็จะเข้ามาตั้งรับนั่นเองนะครับก็โอเคผมถือว่า2ตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับก็ถามว่าเปิดได้ไหมก็ถ้าใครไม่มีกองกลางดีๆสักตัวหรือว่า แบ็คขวาดีๆสักตัวหนึ่งก็แนะนำเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ